สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนนะคะพ้อกันอีกแล้วค่ะกับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ ตอนนี้เวลาสามทุ่มครึ่งค่ะทุกคน มาเด้อค่ะ มากินข้าวเป็นหมู่ข่อยนะคะ ตำแตงแล้วก็ขนมเส้น ทอดไส้กรอกฮอทดอกนะคะทุกคนมื้อนี้บ่กินข้าวเหนียวดอก <laughs> กินแต่ขนมจีนกับตำแตงนะคะ มามาค่ะ กินข้าวดึกทุกมื้อนะคะ เพราะว่าเลิกงานมาแล้วก็เมื่อย นอนเอาแฮงซะก่อนนะคะ <laughs> นอนแล้วจั่งค่อยเอามาเฮ็ดหากินอีกนะคะทุกคน มามาค่ะแซ่บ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  แซ่บมากค่ะ จ้าดจ้าด มื้อนี้ก็เผ็ดอีกคือเก่าค่ะ เผ็ดค่ะ กินข้าวอิ่มแล้วก็มาคุยกันทักทายกันนะคะทุกคน เป็นยังไงคะมื้อนี้สำบายดีบ่ค่ะ <laughs> สำหรับมาดามบ้านนอกมื้อนี้เมื่อยนะคะเฮ็ดงานอ่าออเดอร์หลายนะคะอ่าลูกค้าสั่งอาหารอ่าเค้กแซนด์วิชนะคะหลายแล้วก็อ่า grilla grillpanka นะคะก็คืออ่าย่างเนื้อย่างไก่ย่างหมูนี่แหละค่ะแล้วก็ผลไม้นะคะ เขาสั่งหลายก็เลยเมื่อยแน่มื้อนี้ <laughs> ค่ะเมื่อวานนี้ข่อย มาแชร์ เรื่องราวของพ่อใหญ่ให้เบิ่งนะคะว่ามีผู้สาวส่งข้อความมาขอเงินเรานะคะ มื้อนี้ข่อยก็เลย เว้าหยอกเลานะคะว่าคันเจ้าน่ะ อ่ามักเล่นสาวจีบสาวหลายเจ้าก็ไปอยู่นำเขาไปเอาเขาซะเด้อข่อยเลยว่าจั่งซี้นะคะ เลาว่าเลาบ่ได้เล่นบ่ได้จีบเขาน่ะมาขอเป็นเพื่อนเลาในเฟซแล้วก็มาทักมาคุย เลาก็คุยไปตามมารยาทว่าซั่นค่ะทุกคน ข่อยก็เลยว่ามารยาทเจ้าน่ะทักทายคนไปทั่วโลกแล้วก็หาส่งเงินให้คนติข่อยเลยว่าจั่งซี้นะคะ แล้วว่าเลาเข็ดเลาหลาบแล้วเลาบ่ส่งเงินดอกเลาก็แค่ทักทายฉันคิดว่าบางทีน่ะ เขาอาจจะเหงาถ้าเขาได้คุยกับฉันเขาอาจสิรู้สึกดีขึ้นว่าซั่นค่ะทุกคน <laughs> ข่อยก็เลยว่า คันเจ้าน่ะ เฮ็ดแบบนี้อีกส่งเงินไปให้ผู้หญิงอีกข่อยน่ะสิกลับเมืองไทยแล้วข่อยน่ะสิไปบวชชีซะดอกข่อยสิ ไปใช้หนี้เจ้ากรรมนายเวรโดยการบวชชีถืออ่าศีลกินธรรมข่อยเลยว่าจั่งซี้นะคะทุกคน เลาเลยถามข่อยนะคะว่าบวชชีคือหยังข่อยก็เลยว่าก็คือจั่งอ่าอ่าพระบวชอ่าผู้ชายบวชเป็นพระนั่นล่ะแต่ว่าผู้หญิงน่ะสิห่มผ้าขาวข่อยเลยว่าจั่งซี้แต่ว่าบ่ได้โกนหัวเป็นการบวชชีพราหมณ์นะคะ เลาเลยถามข่อยนะคะว่าเจ้าสิบวชจักมื้อบวชจนว่าเจ้าน่ะอ่าเปลี่ยนนิสัยใหม่พุ่นล่ะจั่งค่อยสิสึกข่อยเลยว่าจั่งซี้ค่ะ <laughs> เลาว่า ฉันบ่ได้อั่นคิดอิหยังฉันก็คุยไปซื่อๆฉันบ่ได้อ่าว่าสิส่งเงินไปให้เขาดอกตั้งแต่เคสล่าสุดมาแล้วฉันก็ลาบ่จื้อฉันก็เว้าซื่อๆค่าเทื่อเว้าแล้วน่ะเขารู้สึกดีขึ้นบางทีบางคนน่ะอาจจะมีความทุกข์ แล้วถ้าเขาได้มาคุยกับฉันเป็นเพื่อนฉันเขาอาจจะมีความรู้สึกดีขึ้นว่าซั่นค่ะทุกคนแล้วแก่โตไปนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นข่อยก็บ่ได้อ่าเครียดเลาเป็นจริงเป็นจังดอกนะคะข่อยเพียงแต่ว่า อ่าบ่อยากให้เลาน่ะส่งเงินส่งทองไปให้คนอื่นเพราะว่า อ่าสถานการณ์การเงินในครอบครัวมันก็ย่ำแย่อยู่นะคะคันเลาเป็นคนมีเงินข่อยน่ะบ่ว่าดอกแล้วแต่เลาสิส่งไปให้ไผข่อยคงสิได้เข้าวัดเข้าวาบวชชีหนีรักล่ะค่ะทุกคน <laughs> ค่ะมื้อนี้เราก็คุยกันพอหอมปากหอมคอนะคะทุกคนขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ส่งมาให้มาดามบ้านนอกขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่อวยพรแล้วก็คำแนะนำดีๆที่มีให้มาดามบ้านนอกนะคะ อ่าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามบ้านนอกสู้ชีวิตในต่างแดนต่อไปด้วยเด้อค่ะ ค่ะก่อนที่จบคลิปมาดามบ้านนอกขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกข์ภัยไข้เจ็บนะคะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ